เบิร์ดกะโหลก สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องกอดภัย reaction นะครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราสองคนจะมาพาทุกคนมารู้จักกับเพลงคู่เคียงครับผมของปู่จ๋านลองไมค์นะครับแนะนำมาจากน้องซี
อืม ครับ อืม
นะครับที่คอมเมนต์มาใต้คลิปแล้วก็ดูจากวิวแล้วเก้าเดือนนี้ก็ปาไปยี่สิบห้าล้านวิวแล้วนะครับผมถ้าเกิดใครที่เพิ่งได้เข้ามาใหม่นะครับช่องของเรานะครับก็จะเป็นช่องที่เน้นเรื่อง reaction เป็นหลักนะครับผมยังไงแล้วเนี่ยถ้าชอบนะครับฝากกด
ติดตามพร้อมกับกระดิ่งนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ
No no yo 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 No no yo yo P M C uh Let's go ฉันเชื่อว่ารักมันมีอะไรที่มากกว่าการสืบพันธุ์กับองค์ประกอบมันมีมากมายไม่ใช่แค่การนอนด้วยกันนิยามความรักในแบบฉันมันมีอะไรมากกว่านั้นมันมีเรื่องราวเป็นร้อยพันบนโลกความจริงใช่ความฝันเป็นคู่ชีวิตเป็นเพื่อนร่วมคิดในยามลำบากอยู่ข้างเคียงเป็นดังเข็มทิศเป็นดังหมู่มิตรในยามอดนิดอยู่ข้างเตียงเป็นคนที่อยู่ข้างกายในตอนทำมาหากินเป็นคนที่รักมากมายแม้ฉันเปื้อนโคลนเปื้อนดินเป็นคนที่ซับน้ำตาในวันเหนื่อยล้าและอ่อนแรงเป็นคนที่ร่วมเดินกันมาแม้มีขวากน้ำมาทิ่มแทงแม้ใครประนามว่าจนก็ไม่สนหรอกคนรอบตัวจะเหนื่อยเพียงใดจะอดจะทนและพร้อมจะสร้างครอบครัวคนบอกว่ารักมันกินไม่ได้อันนั้นก็ปล่อยเขาไปแต่รักของเราคือการเก็บออมลมสร้างฐานะกันด้วยใจไม่ได้รักเพราะว่าเงินตราพอเราต่างจนเมื่อแรกเจอแต่เราก็รักกัน
โอ้ อืม โอ้ย ชอบจังเลยอะครับมีเนื้อเพลงบนเอ็มวีด้วยเนาะ แล้วก็ สุดยอดเลยอะ อืม ขนลุกแล้วอะ อืม อืม
อืม
มาขอบคุณที่ฉันได้พบเธอต่อให้สองหูเธอไม่ได้ยินเสียงต่อให้สองตาเรามันจะพลามัวต่อให้เหี่ยวิเฉากันไปทั้งตัวใหญ่จึงต้องกลัวความไม่จีรังต่อให้แขนขาหมดแรงลุกไม่ไหว
โอ้สุดยอดเลยอะคุณผู้ชมเพลงนี้ดีมากๆเลยอะครับ โอ้มีคนตาบอดดูส
ในยามที่ป่วยใครดูแลไม่ไกลห่างจะรวมทุกข์จะรวมสุขกันไปบนหนทางรักไม่จืดจางแม้เวลานานผ่านแม้มองจากเท้าแล้วก็ไปสุดแขนฉันไม่มีแหวนและเงินทองเพราะฉันไม่มีรถและนาฬิกาแบรนด์เนมเสื้อผ้าถ้าเป็นกองมีแค่แกงถุงเอาไว้คอยประทังก็ไม่เคยอิ่ม
สุดยอด มีเดินจับมือนี่ไงแรปแล้วครับผู้ชม
อืม
จังดังใจปองปัจจัยภายนอกก็เป็นเรื่องขี้หมามันจะได้เธอมาเป็นคู่ครองเป็นคู่คิดในยามที่ชีวิตต้องเผชิญกับความมืดมนไร้อนาคตไร้ความฝันนี่ก็เสียงประนามของผู้คนตอนอายุสิบแปดฉันเรียนไม่จบต้องทำงานแบกหามต้องสู้ทนแต่เธอกล้าทนและก็มาอยู่ด้วยเพราะจะได้ผัวรวยมาตั้งหลายคนมีความจนแต่ตรงหน้าผากไอ้คนประมาทและนินทาจะอยู่กันไปได้สักกี่น้ำนี่คือเสียงที่ได้ยินจนชินชาเพราะค่าของคำที่เราบอกว่ารักมากกว่าทรัพย์สินหรือจินดาจะโอบกอดเธอจนนาทีสุดท้ายให้ลูกนำมาเข็นจนชินตาต่อให้สองหูจะไม่ได้ยินเสียงต่อให้สองตาเรามันจะพลามัวต่อให้เหี่ยวเฉากันไปทั้งตัวใหญ่จึงต้อง
อืม อื ม
อืม
กลัวความไม่จีรังต่อให้แขนขาหมดแรงลุกไม่ไหวในยามที่ป่วยใครดูแลไม่ไกลห่างจะรวมทุกข์จะรวมสุขกันไปบนหนทางรักไม่จืดจางแม้เวลานานผ่านต่อให้สองหูจะไม่ได้ยินเสียงต่อให้สองตาเรามันจะพลามัวต่อให้เหี่ยวเฉากันไปทั้งตัวใหญ่จึงต้องกลัวความไม่จีรังต่อให้แขนขาหมดแรงลุกไม่ไหว
อืม
ในยามที่ป่วยใครดูแลไม่ไกลห่างจะรวมทุกข์จะรวมสุขกันไปบนหนทางรักไม่จืดจางแม้เวลานานผ่านไป
อืม อืมดีอ่ะ
ดีมากๆเลย
ความหมายดีมากครับทุกคนมัน เป็นความหมายอ่าของคู่ชีวิตอะเนาะที่แบบ
ใช่อ่ะเดี๋ยวกุจิลองลองลองความรู้สึกที่มีต่อเพลงนี้
อ่า ความรู้สึกก็คือ
อ่ะยกตัวอย่างเช่นพ่อแม่เราอะเนาะเออเขาก็
อืม แก่แล้ว
ใช่แล้วเขารักกันมาก็นานแล้วก็จะมีเราแล้วเขาก็ต้องผ่านอุปสรรคมากมาย
ใช่ นั่นแหละ ก็
อืม
คือสำหรับสำหรับตัวตัวผมนะตัวพายนะความรู้สึกที่มีต่อเพลงนี้เนี่ยก็
อืม
unexpected หรือหรือเกินความคาดหมายมากๆในความคิดเราคิดว่าแบบเอ่อจะเป็นแรปแบบทั้งเพลงแต่เพลงเนี้ยตั้งแต่ชื่อเพลงก็คือคู่เคียงใช่ไหมครับทุกคนมันก็น่าจะหมายถึงคู่เนาะไม่ว่าจะเป็นคู่ในรูปแบบอะไรก็ตามนะครับสำหรับเพลงนี้คู่เคียงก็มีหลายรูปแบบมากๆไม่ว่าจะเป็นความเป็นเพื่อน
อืม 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 ใช่ ใช่ครับ ใช่
ความเป็นคู่ชีวิตแต่หลักๆแล้วก็คือความเป็นคู่ชีวิตที่ไม่ว่าจะคู่ชีวิตแบบไหนคู่ของเราจะเป็นยังไงนะครับ
อืม
ความรักแล้วก็ความจริงใจที่มีต่อกันนั่นแหละคือสิ่งสำคัญที่จะทำให้อยู่เคียงข้างกันไปได้จนแก่เฒ่าเลยแม้ว่าคู่ของเราอาจจะไม่ได้ perfect อาจจะไม่ได้รวยอาจจะไม่ได้หล่อไม่ได้สวยหรือแม้แต่ใน
อืม
เอ็ม วี เนี้ยเขาให้เห็นถึง คนตาบอดนะครับคนหูหนวก
ใช่
คนแก่หรือว่า คนธรรมดาทั่วไปอ่ะที่ไม่ได้มีชีวิตที่เลิศหรูอะไรเลยอ่ะแต่ทุกแต่เขามีความสุขได้ในแบบฉบับของเขา
อืม ใช่ครับ
แล้วปู่จ๋านก็ทำออกมาได้ดีมากสำหรับเพลงนี้นะครับแล้วช่วงแรปพูดถึงช่วงแรปนิดนึงช่วงแรปเนี่ยก็เป็นช่วงแรปที่ฟังง่ายแล้วก็
อืม
มันเป็นแรปเพื่อชีวิตมากๆนะครับทุกคนเป็นแรปเพื่อชีวิตฟังแล้วมันทำให้เรารู้สึกดีมาก
ใช่ครับ
สำหรับใครที่แบบท้อแท้ท้อถอยหรือว่าประสบปัญหาอะไรอยู่ณตอนนี้เวลานี้แล้วมาได้ฟังเพลงนี้ก็เชื่อว่าหลายๆคนคงจะรู้สึกดีเหมือนที่เราสองคนรู้สึกดี
นะครับแม้ในวันนี้เราสองคนจะรู้สึกเหนื่อยมากๆแต่เราก็พยายามช่วยกันแบบว่า เคาะกระโหลกเงี้ยบอกเอ้ยมาทำคลิปหน่อยคือต้องช่วยกันดึงมามาทำคลิปเพราะว่าคุณผู้ชมก็รอฟังอยู่แล้วก็อยากจะรู้มากเลยว่าน้องซีทำไมถึงชอบเพลงนี้ครับที่ขอพี่มาพี่อยากจะรู้เหตุผลว่าทำไมน้องซีถึงแนะนำพี่สองคนให้ มาฟังเพลงนี้แล้วเพราะอะไรน้องซีถึงชอบเพลงนี้นะครับแต่พี่ก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงชอบแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนคงชอบนะเพราะว่าความหมายดีแล้วก็เป็นเพลงแรปที่เข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นคุณลุงคุณป้าอายุสี่สิบห้าสิบแล้วมาฟังเพลงนี้ก็ฟังง่าย
อืม ครับ อืม
แน่นอนนะครับผมนะครับ
ใช่ครับ
สำหรับเนื้อเพลงก็ได้เห็นไปตามหน้า เอ็ม วี แล้วนะครับเราก็จะไม่พูดถึงเนื้อเพลงอะไรมากเนาะเพราะว่าเราก็ได้ซึมซับความหมายไปพร้อมๆกันแล้วนะครับสำหรับความรู้สึกที่เรามีต่อเพลงนี้ก็คือดีมากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยที่พายแล้วก็ก๊อตได้มาฟังเพลงของปู่จ๋านเคยเห็นปู่จ๋านลองไมค์เฉพาะในรายการ
ครับ ดีมาก
The Rapper แต่ว่าเราสองคนยังไม่เคยเห็นเออยังไม่เคยฟังยังไม่เคยเห็น เอ็ม วี ของปู่จ๋านนี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับขอบคุณที่แนะนำมานะครับ
ๆขอบคุณมากนะครับ
ก็ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับ แล้วมาคอมเมนต์ขอเพลงกันข้างล่างนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดติดตามช่วยสนับสนุนช่องของเราด้วยนะครับไปสู่
ปิงปิง ปิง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 
สองพัน sub ในเร็วๆนี้นะครับผมแล้วก็นะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปทำคลิป
นานแล้ว
reaction อะไรกันต่อนะครับผมซึ่งมีคิวรออีกเพียบเลยไม่ว่าจะเป็นคลิปในกระแสคลิปนอกกระแสเพลงดังหรือเพลงไม่ดังแต่ส่วนใหญ่แล้วเราจะ
อ่า
reaction ตามคำขอเป็นหลักนะครับผมแล้วถ้าเกิดมีอันไหนมาแรงเป็นกระแสเราก็อาจจะมา
ใช่
reaction ก่อนนะครับผมยังไงก็ เป็นห่วงทุกคนนะครับใครที่เข้ามาในวันนี้นะครับก็พระคุ้มครองพระเจ้าคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับผมก็ขอให้ทุกอย่างมีความสุขแล้วก็นอนหลับฝันดีหรือตื่นเช้ามาก็มาฟังคลิปของเราก็พบกับสิ่งดีๆในแต่ละวันนะครับผมก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะครับ
ครับ
วันนี้นะครับพายกับก๊อตก็ขอเวลาขอตัวไปพักผ่อนแล้วนะครับผม
ขอลาตัวก่อนนะครับทุกคน
ขอไปล้างตัวอาบน้ำนะครับแล้วก็พักผ่อนแล้วนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับอ่าใช้วิวบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายเร็ว
สวัสดีครับ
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 เบิร์ดกระโดดสักที